ปัดทิโทเจ้เป็นเจ้าบ่เจ้
มันหนาวว่ะ
หนาวบ่ปิดที่ไรแอร์เปิดพัดลมจั่งได้หมุน มันจั่งได้
เจ๊กินได้ไหม
อันเนี้ย
กินได้ไหม
โอ้ย
ผมบอกผมไม่ให้แค่นี้เลย
เดี๋ยว
อืม
ไม่พอต้อง
ทาง
กินได้แล้ว
อ๋อเจ้กินบ่ได้ข้อยไปกินเงินเจ้า <laughs> อย่าเอาไปเด้
กินไม่ได้
ถึงต่ำ
พอมีเงินนี่มาดินเอาโลดถ้าเล่นได้ก็เอา
อืม อืม อืมสองสามสี่เลยสองสามสี่ต่ำสองสองสามสี่ห้าสอง
ให้ดูมัน
โอ้
ใครว่าติ้งติ้งติ้งเออว่า
หนึ่งสอง
กำลังเล่นไฮโลอยู่แค่นี้เด้อจะเปิดแล้วเนี่ยลงทุนไปสามหมื่นแล้ว
เดี๋ยว
เออเออเออโอเคโอเคแค่นี้ก่อนเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเออเออแค่นี้
เดี๋ยวอะไรเจ
เมาส์บ่
เมาส์อยู่ตามสี่
อืม
เข้าใจปะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อันนี้นี่โซนฝั่งนี้เด้อต่ำสี่อย่างเดียวสี่สามนี่บ่เอาดิของข่อย เอาไหม
เมาแล้วก็แล้วไป
อืม
มัวแต่คุยโทรศัพท์ฮะ
บ่เอาคืนดิ
เต็งเลยนะเดี๋ยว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 
เออนั่นแหละ
น่าเกลียดแท้เต็งสองเท่าไหร่หมื่นหนึ่งบ่
มันจึงได้เสียกัน มื้อหนึง
สี่ไม่ดูดเลย
อืมสี่ไม่โดด
ใช่
ไหลลงมา
โอเคเปิด
เนี่ยฝั่งเนี้ยอยู่ต่ำสี่กันไว้เฉยๆเผื่อมันมีสี่
ป๊าดสี่ไม่ดูด
สี่ไม่โดดจริงหรือ
จริง
อืม
สี่ไม่โดดจริงหรือเรียบร้อยจ้าสองสองเม็ดนะจ๊ะ
โอ้สองเม็ดเลย สามหมื่น โดนที่แรกเลยสามหมื่น
โดน
หนึ่งสองสาม
ต่ำสี่กินไป
สี่ห้าหก
สี่สองกินไปห้าสองกินไป
เจ็ด สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อืม น่าจะ น่าจะโดนแล้วแหละ <laughs> นับไปรอเลยเดี๋ยวให้เจ๊เคลียร์ตังค์ก่อน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่น
สามหมื่นอันนี้สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่น
อันนี้
หกหมื่น
ต่ำเลยนี่อัน อันนี้ยังเนี่ย
อืม สิบใบ
อันนี้ยังเนี่ย
เอี่ยวต่ำสามหมื่นก็เป็นห้าหมื่น
เกี่ยวต่ำมาจะใส่
เอียวตามไม่มี
เกี่ยวต่ำบ่มี
เอ้าอย่าต่ำบ่
อุ้ยนั่นก็ไม่เอา
สามหมื่นเป็นสี่หมื่น
หรือต่ำสอง อันนี้ต่ำสองเนาะ
บ่ อืม
สี่หมื่น
สี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าโอเครู้เรื่องเจ็ดหมื่นห้า
ไปหาใบห้าร้อยมาก่อนจากใบหนึ่ง
เนี่ยแบ่งห้าร้อยอีหยัง
เจ็ดหมื่นห้าพัน โอ้ยนึกว่าเจ็ดหมื่นห้าร้อย
แบ่งห้าร้อยมาแต่ไสเดี๋ยวนี้
นึกว่าเจ็ดหมื่นห้าร้อย
มันมีแต่แบ่งพันเด้มันบ่มีแบ่งห้าร้อยเลยเนี่ย
อะไรล่ะ
ว่าสิจ่ายเจ็ดหมื่นห้าร้อยหนึ่งสอง
โดน
เจ็ดหมื่นห้า
โดน
สามสี่ห้าหกเจ็ด
พันสิเอาแบ่งห้าร้อยมาให้ข้อย
โดนตาเดียวนี่เจ้ามือ
แปดเก้าสิบ
เออเออ
งง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
เลย
เวอร์แล้วว่าเวอร์แล้ว
สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
ห้าหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ เมื่อยนิ้วไหมน่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ไทเจ๊ หายแล้วก็ผมมั่งเลยทีเนี้ย นับรอเลย
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบห้าเอ้า
สองหมื่นห้าอีกสองหมื่นห้าเอ้ยเจ็ดหมื่นห้าเนาะ
เจ็ดหมื่นห้าใส่ยังอีก
อ๋อ
อ่ะ
ข้อยก็ว่าเจ้าหาแบ่งห้าร้อยให้ข้อย
เอา
ได้เจ็ดหมื่นห้าร้อยดิ
สองดอก เอาไหมเนี่ยสองสองดอก
อันนี้สามหมื่นมาเอาขยับมาใกล้ๆนี่เอ
โอ้
อจั่งซี้ได้แหมเจ้เพิ่นบ่เอาดอกเงินเจ้าอะ
หน้าบ้านก็บ่ได้ปิดบ่
ข้อยนี่สิเอา
ก็บ่ได้ปิดหน้าบ้านเขาว่า
อ๋อ
ฮะ
บ่ได้ปิดหน้าบ้าน
ปิดแล้วเนาะ
เฮ็ดจังวะมันถือบ่นี่
ขยาวเจ้เรียบร้อย
เอามาเก็บของเก่ามันบ่ทวน
เอาคืนละเมื่อกี้เต็งต่ำตดสามต่ำเต็งต่ำสองหมื่นสามต่ำหมื่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งหก หกสาม
สามมีแน่ไม่เตะ
หกสามหกสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดผ่าปากผ่าปากตัวละหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เสียงเป็นสิวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบอืม
หกสูง
สี่สามเอียว ขอเหมาก่อนนะ จะเหมากลับก็ว่ากัน ชอบสามนะ แต่ไม่เต็งสามเต็งต่ำ
อืม
นี่อย่างละกี่ใบ
ตอนนั้นแปดพันอันนั้นหกพันหกพัน
ตัวนี้
แปดพันหกพัน
อันนี้นี่นี่หกเนาะ
อืม
อืม
ชอบสี่สามสี่สามสองอืม
แปดพันมันเยอะไป
นี่ไง
ไม่เอาสามอะเกี่ยวกับสามไม่เอา
เอาแต่ตัวเนี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะเอาใส่ใส่สองใบ
อ๋อ
เขาให้แต่หกใบนะ
อ๋อห้าให้หกใบ
ต่ำใช่ไหม อยู่หกต่ำ
สามต่ำอะ
เปิด
ดูดิ
เอาขออีกรอบหนึ่ง
อืม
อะเหมาให้
อ่า
สามหมื่นทั้งหมด
ห้าห้าห้า
เปิดเลยเปิดเลย
ห้าสามตัวใช่ไหมห้าห้าสองประมาณ
กลัวสามสี่เอียวแหละ
เอี่ยวหกห้า
โอ้
โดนละจ้าหกสูงเต็งหกกักหกต่ำ
โอ้โหเห็น เห็นเอียวก่อนแล้วใครบ้างตรงนั้น
เจ๊แกไม่เอาหรอก แต่ผมจะเอา
สี่หกเฟด
อันนี้สามหมื่น
แปดสามยี่สี่
สามหมื่นสามหมื่นกับอีกสองหมื่นเป็น
สองห้าหมื่นห้าหมื่นแปดเอ้ย
ห้าหมื่นห้าหมื่นกับ แปดสามยี่สี่หกเจ็ด
ยี่สิบสี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าแล้วหกเจ็ดเจ็ดหมื่นแปดเอ้ยเจ็ดหมื่น
ตก ตรงนี้สาม
ค่อยๆได้
สี่
สามหมื่นเป็นห้าหมื่น
ค่อยๆได้ มันจะออก
เจ็ดหมื่น
ห้าหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ด
เจ็ดหมื่นสี่
มันจะออกถนน
หมื่นสี่โอ้
เสียงมันจะออกถนนหนทาง
หมดแล้วหมดแล้วไม่ถึง
เจ็ดหมื่นสี่จ้า โอ้ย ออกมาอ้างหลายๆเนี่ยเดี๋ยวเอาหลายๆนี่สี่พันเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม
เขียนให้ยังละบัดนี้
เปิดขึ้นก็เห็น
สี่ห้า
ฮะ
เอียวก่อนเลยวะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นอีกสี่เอาไปก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบห้าหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดหมื่นสี่ถูก
เอาไปเขียนให้ยังละปากกาเขียนขายให้ยัง โอ้ย น่ะ
เออโอเค
ไหม หมดแล้ว
รู้เรื่อง
โอ้ เหลือแค่นี้เลยเจ้
อืม
ยังไงแหละ
ในกระเป๋ายังเต็มอยู
กระเป๋าเต็มกระเป๋าอยู่เอาเด้อ
่
เต็งได้เท่าไหร่
สองหมื่นสี่หมื่น
เอาเอาเอาเท่าไหร่ เอาเอาเอาให้แน่ ผม
สี่หมื่น
ผมเต็งสี่เลยสี่หมื่น
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
ถึงหก
เต็งสี่สี่หมื่นครับเจ๊
หกเอี่ยว
สี่หมื่นนะเจ๊ถ้าถ้าเจ๊นับอีกทีถ้าไม่ถ้าไม่ครบผมอยู่ที่สี่หมื่นนะ
อืมถ้าไม่ครบก็รู้ตามมันตามเงินนี่แหละ
เอาขอสี่หมื่นซะแบบ
สู้ว่ามันสามหมื่นแปดก็สิให้สามหมื่นแปดตัว
ไม่
หกสูง
บอกไว้แล้วไงว่าขอสี่หมื่น
เออ
ถ้าไม่ถ้าเจ๊นับดูแล้วมันขาดผมเติมให้
เออ
โอเคนะ เพราะว่าผมมันเมื่อย
หกสอง
เมื่อยมือไม่อยากจะนับ
ดูนะ
เอาไหม
สองหมื่นบ่จะได้จะได้ไม่ต้องไม่ต้องนั่น
ใช่ ใช่ เออ อันแน
อย่าละ
่
เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสิบสิบสี่หมื่นเขาให้เขาให้สี่หมื่นทำอะไรดีวะอ้าวแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวต่ำนะกากหกเอี่ยว
อืม
สี่กากหกสี่
อ่างั้นเต็งสี่ให้อีกหมื่นหนึ่งพอ
ชอบหก กากหกเอี่ยวเอ้ยสี่มันต้องกากหกสี่
เอาได้เล่นกันไป
อ่า ชอบหกชม
ถ้าหกมาก็โดนห้าหมื่นเนี่ย
เอี่ยวหกเอี่ยวกินหมดจ้า
อีกแล้ว
กินหมดจ้า
ตัวเก่าอีกแล้ว
เรียบร้อย เสร็จโจรสองหมื่น
สองหมื่นเป็นสี่หมื่น
เอาละอันนี้กินนะจ๊ะ
สี่หมื่นเจ็ดหมื่นโอ้โห หมดละ
เอาละจ้า ไม่ใช่เจ็ดหมื่นแล้ว
สองสาม
ผมเต็งก็สองหมื่นเนี่ย
เก้ายี่สิบ
สองหมื่นเป็นสี่
โต๊ดอีกสองหมื่นจ้า
สองสาม
ตัวสองหมื่นบ่
สี่
ใช่
ห้าอะ
โอ้ถ้าสองหมื่นก็เป็นแสน
ห้าหมื่น
เรียบร้อย
พอดี
โดนไม่ใช่น้อย
โอ้ยอะไรวะแทงไม่ถูกสี่ห้าตายหมดแล้ว
เท่าไรเจ
ห้าหมื่น
อันนี้สองสี่
สอง สองกับสาม
ไอไอสองสองกับสามอืม โอเค
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สองหมื่น
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าหกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
โอเค หกสูงสองหมื่นได้หกหมื่นหกหมื่นเต็งสองหมื่นเป็นแสนหนึ่งพอดี มามาจ่ายมาทางนี้ เจ๊จำมาเนี่ยเจ๊
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
นับดูด้วยนะเดี๋ยวหาว่ายัดไส้อีก
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้าอีกห้าพันจ้ะเอ้ย
หนึ่งสองสาม
อีกห้าหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
โอเค ครบ
โอ้ย
ขอบคุณที่ใช้บริการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ถือรีโมทไว้เปล่านะ
อ
มีแต่รีโมทแอร์
ื ม รีโมทแอร์อย่างเดียว
ป๊าดแทงไม่ถูกเต็งสี่อีก
ตานี้แหละสี่แหละ
ตายเพราะสีเนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสาม
ตานี้สี่อยู่แน่
โอ้
ห้าหก
หนีไปไหนสี่อยู่แน่
เก้าสิบอะสองหมื่นพอสี่เดี๋ยวคนอื่นเขาเล่นด้วย
อ๋อเองหมื่นเดียว ไม่แน่ใจ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสาม
ยิง
ชอบหกสี่
ไป
โอ้ ยิงแดงเลยเหรอ
ยิงแดง
มันจะยักมาก็เกินว่ะ
อะไรเกิน
ยักเอาเลย ตามทุนน่ะ
จะยัก ยักมาก็เกิน
เออ
หกสูงนี่
อย่าละหมื่นบ่นี่
อย่างน้ำเงิน
หกสูงนี้ไม่ได้เกิน ให้เต็มไปเลย
ไม่ได้ลงเยอะ
อยากได้เท่าไหร่ก็เอาไปเลย
เอาหกห้าสามนี่สองหมื่นแล้ว
อืม
หกห้าสาม
นี่นี่เอามานี่หกห้าสาม
มามาหกห้าสามนี่หกห้าสามสู้ยิงแดงเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกห้าสามสู้ สี่สองเอี่ยว
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบ
สี่สองเอี่ยว
อะสองหมื่นกักสี่หกอืมแค่นั้นแหละ
กักสี่หกใช่ไหม
อืม
อยู่สี่ต่ำ
อ่าเปิด ถ้าสี่ไม่มีก็ตายหมู่อะ
สี่สองเอี่ยวนะ ตัวนี้เจ
บอกจะมือเลย
ไอไอ
พี่เอามาอย่างละหมื่น
ทั้งคุณอีโตนบ่
อืม
หกห้าสาม
ใช่
โอเค รู้เรื่องหกห้าสามอันนี้สู้สี่สองเอี่ยว
พี่พี่เอา พี่เอามาอย่างละหมื่นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอออันนี้หกพันอ่ะ
เนี่ย ตัวนี้หกพัน
อ่า โอเค
อ่า
รู้เรื่อง ชม
ขอสี่ดอกแรกก่อนนะ เอียวช่างมัน
สามสองเอียวมาสี่สองเอียว โดน ยิงแดง โดนแล้วเจ้าต่ำสี่สี่ต่ำสี่พันอีหมื่นหนึ่งโดนแล้วจ้า
ไม่รู้มีสี่สองอยู่สองหมื่นไม่รู้จะ
หนึ่ง
รู้บ่รู้ว่าเป็นหยัง
พอจ่ายเปล่า
สามสี่
ละเอา จังใดก็โดนละ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สีดำอ่ะ
ขาดทุนตัวเองอีก
สิบสามสิบสี่สิบห้าเจ็ดสิบเก้ายี่สิบ
สองหมื่น
ชอบสี่หกไม่มาวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเค อันนี้มาจากเอามาจากไหนฮะ
สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอามาจากไหนฮะ เอามาจาก
สี่หก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
กากหกสี่บ่
อืม
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก
กากหกสี่หรือเต็งหก
บ้าจีกักสี่หก
ยี่สิบ
แม่นบ่เออให้เพื่อนไป
เอา จากสี่หก
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
บ่ต้องเอาแล้วนะเอาคืนมาตัวนี้ สีต่ำ
นี่มีอยู่สองหมื่นไงติงสี่
แปดสิบเก้ายี่สิบ
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก
หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ พี่ซ่อมไปอีกหมื่นนะ ที่เหลือมึงเอาไปหมด
นี่ดิ
ยี่สิบ
ในนี่สองหมื่นแม่นบ่
เออ
อ่าสองมาอีกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ
ได้หาหมื่นรวมหมด
ขาดทุน
เอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเค
โอ้โหสี่สามสี่ไฟนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองแสนนี่หมดเลยนะ
บอกว่าอย่าเอามาอ้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อุตส่าห์หยอกเจ๊เล่นเล่นนั่นเนี่ย
อ้าวนี่ก็เบิดคือกัน
เอามาให้ทั้งนี้เห็นเนาะอยากได้ตัวคนเนาะ
นี่ก็เบิดคือกัน
เจ๊ให้ผมได้มั่งดิได้คนเดียวนั่นน่ะ
นี่ยังไม่ทันได้เงินเสียเงิน
แล้วผมหมดแล้วใครจะเล่นด้วยเนี่ย
ไม่หมดหรอกกลับไปกลับมานี่แหละ
โอ้ได้แล้วเจเนาะ
ให้มันกลับมามั่งเถอะ
เจแห่งเจแห่งเงินหนา
เดี๋ยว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  เจ๊เขาเงินหนาอยู่แล้วเขามีเสียเลี้ยงแน่หนึ่งสอง
โอ้
เงินมา
สาม
ตาย
ใครได้ก็แทงเอา
สี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เงินเยอะแยะอยากได้แทงเอา
เก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เต็งสอง
เต็งสองเอามา
ห้าสอง
เต็งสองมาเลย ขาดเลย
อ่ะไปไหน
กี่หมื่นหมื่นเดียวบ่หรือสองสองหมื่นบ่กักสี่หก
สองหมื่น สามสองสี่สองวิ่งสองอย่างเดียวเลย
เอาสองสองมาอย่างละหมื่นบ่เอ้ยอย่างอันนี้หกพันเอามาเลยมาเลยมาเลย
อย่างละหกพันอย่างละ ตัวนั้นเลย
เออจะตดสี่ห้าหก
เนี่ยตัวนี้เลย
สี่อยู่อ่ะค่าสองก็ได้
อืม
อืมแค่นั้นแหละ
เอาคันว่ามีสองก็จะเป็นหาไปรถเดี๋ยวนะ
อันนี้อะไร
หาสี่
เออ
หาสี่
ขอเปิดหน่อยที่สีเยอะละ
เดี๋ยวเอาตกเต็กกักเอาเต็งหกเท่าไหร่นะ
เต็งหกสองหมื่น
สองหมื่นนะ
ขอเปิดนะ
ห้าสองบ่หากับสองละ
เอามาห้าสองมา เอามากักสี่หกเหมือนเดิม
โอ้เอามาจากเต็งหกกับหกสี่กับเต็งหกนะ
อืม ขอเปิดนะ
ชม อ่าเปิดเลย
สงสัยเจ๊หมดเป็นแสนละงวดเนี่ย ตาเนี่ย
เว้ยบ่มีแล้ว
สี่สี่หก
เอี่ยว
เยอะที่ไหนล่ะ
สองมาแล้วจ้าสองกับเอียวจ้าสองสองเมตรจ้าเรียบร้อยโดน
อะไรวะ
เต็มเต็ม
อีกแล้ว
โอ้ย
เต็มเต็มจ้
กินงาน
สองหมื่นบ่
า เดี๋ยวถ้าเต็งเท่าไหร่กันนะ
สองหมื่นละมั้ง
สองหมื่นนี่ล่ะ
สองหมื่นไอ้ตอนนั้นเต็งหกเท่าไหร่
สี่หมื่น สองหมื่น
เรียบร้อย เป็นแสนละเต็งสองที่แรกอ่ะสองหมื่นได้หกหมื่นหกหมื่นแล้วมากักห้าสองอีกสี่หมื่นได้อีกหกหมื่นแสนสอง
หก หกกับ แสนสอง
แสนสองจ้ะ
อ๋อนับเงินไม่ถูกเลย <laughs> อยากจะให้เจนับให้หน่อย
เอ้ยนับตลอดกระขะนับยาจะบ่แทงถือ
หนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่
เจ๊เก็บมาให้
โอ้
แปดสี่เก้าห้าสิบห้าหมื่นแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเจ็ดหมื่นเหลือห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอีกสามหมื่น
โอ้
อืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเออ
ครบยัง
หมดแล้วกระเป๋าแบนแล้วแฟบ
อ่า เออ อย่างนี้หน่อย
โอ้ยตายเพราะยักษ์เขานี่เอง ใจใหญ่แทงไม่ถูก
เจ๊เขย่าดีแต่เนาะเจ๊เนาะ
ระยะที่จะไหลเงินเนาะ
อืม
เจ้าก็ได้คือกันนี่ล่ะ
เฮาก็ไหลนี่แหละ
ข้อยก็ปล่อยให้เจ้าได้คือกันเนาะคันข้อยบ่ปล่อยเนี่ยข้อยก็เหมาคืนมาหั่นตั่ว เจ้าก็คือสิได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ้าได้ข้อยได้มันดีแล้ว
เอา
แปดเก้าสิบเมื่อกี้อ่อยไว้เฉย
ไว้ไว้ก่อนห้วยยกขึ้นไปยังตีนก็สูงปานนั้น
อาเจดึงดึงดึงถอยไปหน่อย
ฮะ
อ่อยไว้เฉย
มีแนวเฮ็ดละติ โอ้ยเอาไหมมาเนี่ยท่าน
เต็งหก
ฟาดคาง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หกสูง
แปดเก้าสิบหน้าบนในเหมาหมดเลย ไปอยู่ต่ำ
เจ็บนี่
หกเอี่ยวหกห้าห้าเอี่ยวซ้ำนี่ล่ะ
สี่ต่ำได้กี่หมื่นนะ ได้สองหมื่นหรือว่าหมื่นเดียว
สองหมื่นสามสองสามตามสี่ตามเลยสองหมื่น
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ที่เหลือไม่อ่าน
นั่นแน
กี่หมื่นไม่รู้
่
อันนี้หกพัน อันนี้หมื่นหนึ่ง
โอ้เนาะ
หมื่นห้าแล้วกันหมื่นหนึ่ง
เมื่อ หกพันนะไอ้หกห้าหกห้าหกพันเด้เดี๋ยวตามแต่ตัวนี้ละนี
หนึ่งหนึ่ง่
กากหกเอี่ยวนี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเต็งต่ำไฮโลตัวนี้บอกเลย
อืม
พี่ชอบแค่ แค่สองกับสี่แค่นั้นเอง
เป็นหยังมักหยังก็เอาอันนั้นล่ะเอานี่เอากักหกเอี่ยวให้นี่ได้มาหลายล่ะ
เอา ฮะ
เดี๋ยวขอขึ้นอีกจักหน้อยก็พอ
อะเอาเตะลงมาเตะลงมาหกเอียวนะทั้งหมดนั่นนะอยู่ต่ำ
นี่วะ
เออ แค่ตัวกักอะ
เอาไปเปิด
นะขอเปิดอีกรอบหนึ่งสองสี่มาก็พอละ
ห้า
โอ้ตั้งโดเลย
เอียว โอ้ย
ห้าสองอย่าง
กัก
หาสองเอียว
ไม่มีสี่
กักหกเอียวเจ้าเนาะ
ก็หกเอียวไหลลงต่ำผมเสียสองเสียสี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
น่าจะสองหมื่นนั่นแหละดีบละสองหมื่นนั่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สี่หมื่น
อ่าผมเสียสี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเจ็ดหมื่นของไผ่
ของผม
แปดโอ้ยของเจ้าปะ
ของผมของผม
เจ็ดหมื่นของเรา
อันนี้ อันนี้สามหมื่นหกแล้วเนาะสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบอ่าเนี่ย
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพิ่มให้เอาไป
โอเค
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เลยซะนะ อืมปกติมันที่มาหาหกเอียวนะ
เห็นสองดอกแรกแล้วก็
อะ
อ่าเอาไปเลย
ได้เจ็ดหมื่น
โอ้ได้คืนเนาะ
อ่อยไว้ก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่าเอาไว้เดี๋ยวมื้อหน้าจังมาเอาไหม
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่
มื้อนี้พอสวัน ติดธุระเลยเดี๋ยวเมื่อ
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
จะเข้ากันเด้อ เดี๋ยวมาใหม่
โอ้ตายแล้วตายแล้วใครออกนอกประตูสั่งเก็บเลย
ยี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่สิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
อีกหนึ่ง
ครบแล้วบ่
สี่
อีกหนึ่ง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค โอ้ยเจ๊ทำดีอะตาเนี่ย ดีนะ